นี่นะคะโควิด สิบเก้า ลดมาอีกแล้วเพราะฉะนั้นต้องระวังตัวเองกันด้วยนะคะ
ครับ
แล้วชาวตอรือแล้วค่ะวันเทพี่น้องชาวไทยมุสลิมรอคอยนะคะกับเทศกาลฮารีรายอค่ะพาไปเลยที่จังหวัดยะลากันบ้างนะคะซึ่งชาวไทยมุสลิมค่ะตอนนี้ก็แห่ซื้อเตรียมเสื้อผ้านะสวมใส่เทศกาลฮารีรายอค่ะส่งผลให้ร้านค้าเนี่ยต่างขายดีรายได้ก็เพิ่มกระตุ้นเศรษฐกิจได้เป็นอย่างดีค่ะ พาไปเลยบรรยากาศตลาดสินค้าชาวมุสลิมหรือว่าที่ชาวบ้านเรียกกันว่าตลาดลังคองค่ะในห่วงสิบวันสุดท้ายของเดือนรอมฎอนเนี่ยนะทางชุมชนลาดเก๋าเนี่ยค่ะทางเก้าชุมชนเข้ารวมกับเทศบาลนครยะลาแล้วก็มัสยิดกลางจังหวัดยะลาก็นำพ่อค้าแม่ค้ามาเปิดร้านขายสินค้าค่ะไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าร้านอาหารว่าสี่ร้อยร้านค้าเลยหน้านี้ว่ากาบรรยากาศนะคะ
ครับโอ้โฮ
ทำให้ประชาชนค่ะได้เลือกซื้อเพื่อเฉลิมฉลองเทศกาลฮารีรายออิดินฟิตรีฮิจเราะห์ศักราชหนึ่งเซเซเซนะคะกระตุ้นเศรษฐกิจการจับจ่ายในพื้นที่และก็ช่วยผู้ประกอบการให้มีสถานที่จำหน่ายสินค้าค่ะโดยเขาได้ปิดถนนเลียบแม่น้ำปัตตานีฝั่งลาดเก๋านะยาวไปจนถึงบ้านจารูระยะทางเนี่ยว่าสามกิโลเลยเป็นนุ้นคนเดินให้ประชาชนเนี่ยได้เลือกซื้อสินค้ากันมากมายมีแบบไล่เกณฑ์ไล่ราคาตามความต้องการค่ะ
อืม ยาวไปสามโลนี่เดินรอดไหมนี่
ชารถและเพื่อความสวยงามเราต้องได้เสื้อนะคะ
<laughs> ต้องซื้อจนไม่ถูกปีนะครับ
ใช่ค่ะ
ขณะที่พี่น้องมุสลิมก็ทั้งในพื้นที่และก็ใกล้เคียงก็พาครอบครัวบุตรหลานนะครับมาเดินชมช็อปกันอย่างคึกคัก โดยเฉพาะในช่วงค่ำคืนหลังจากที่ละศีลอดและปฏิบัติศาสนกิจเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทำให้ร้านค้าจีจำหน่ายชุดชุดรายอพากลุ่มสตรี
อืม ค่ะ
หมวกกะปิเยาะพาสโรงยิ่งชายเสื้อโต๊ะรวมถึงร้านรองเท้าก็เต็มไปด้วยเนี่ยครับแวะเวียนกันมาไม่คาดสายเลยนะครับแต่ละคนก็โอ้โหเดินกันเต็มทีเลย
ค่ะ ใช่นู้นเลยนู้น
โดยทางร้านก็บอกนะครับว่าขายดีว่าช่วงปกตินะครับยิ่งในช่วงที่ใกล้เทศกาลฮารีรายอเนี่ยลูกค้าก็ยิ่งเพิ่มขึ้นยิ่งดึกนะยิ่งแน่นครับ
อืม ใช่แล้วต้องบอกว่ายิงด้วยขึ้นต่อชาเนี่ยนะวันนี้และต่อชาเนี่ยแหละคนจะยิงเยอะมากกว่าเดิมเพราะว่ายังไม่ได้เสื้อไง
ครับ ครับ
ต้องไปซื้อเสื้อเพื่อจะได้ไซส์สวยๆไทยรูปงามๆไปพบปะญาติพี่น้องนี่นะคะ
ต้องแคบ อืม อืม